การเอาการเป็น ที่เป็นปัญหาหรือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นมันเป็นการเอาการเป็น ด้วยอวิชชา มันเป็นอุปาทานขึ้นมา มีลักษณะเป็นการเอาการเป็น ถ้าไม่มีอวิชชาเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้จะมีอาการเหมือนกับว่าเป็น ก็ไม่เป็นด้วยอุปาทาน ดังนั้นจึงไม่ชื่อว่าเป็นการเป็น ที่แท้เป็นการดับอวิชชาอุปาทาน มีสภาวะอันใหม่ปรากฏขึ้นมา เป็นความดับ แห่งตัวตนหรือของตน ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าดับตัวกู หรือของกู นี่คือผลของการที่มองเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็น อุปาทานไม่มีอะไรหล่อเลี้ยง ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยั่ว ให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกู ไม่มีอะไรที่จะหล่อเลี้ยงความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกู มันจึงตั้งอยู่ไม่ได้ และเป็นการดับไม่เหลือ แห่งสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู ลงไปโดยสิ้นเชิง เราเรียกอาการดับชนิดนี้ว่าเป็นนิพพาน คือการดับแห่งตัวกูของกู การดับแห่งกิเลส การดับแห่งความทุกข์ ซึ่งที่แท้เป็นเรื่องเดียวกันทั้งนั้น ที่นี้เราจะมองดูกันต่อไปอีก ถึงเรื่องวิชาความรู้ เมื่อเราเห็นว่าเรื่องของหนังสือ เป็นเรื่องที่หลอกลวงมากถึงอย่างนั้น เราก็มาพิจารณาดูต่อไปว่าเรื่องของวิชาความรู้เล่า มันจะเป็นเรื่องหลอกลวงกันในสถานใด วิชาความรู้อย่างโลกโลกนั้นไม่ต้องสงสัย มันถูกลูบคลำถูกครอบงำโดยตัณหาอุปาทานไปหมดแล้ว มันก็เป็นวิชาความรู้ ที่ช่วยดับทุกข์ไม่ได้ มีแต่จะช่วยเพิ่มความทุกข์เท่านั้นเอง วิชาอย่างนี้ในทางพุทธศาสนาไม่เรียกว่าอวิชไม่เรียกว่าวิชา แถมจะเรียกว่าอวิชชาเสียโดยซ้ำไป เพราะยังขาดความรู้ ในทางที่จะดับทุกข์ หมายความว่าแม้จะมีความรู้มากมายอย่างไร ถ้ายังขาดความรู้ในเรื่องการดับทุกข์โดยตรงแล้ว ความรู้นั้นถูกจัดเป็นอวิชชา คือวิชาที่ไม่ใช่วิชา แต่ถ้าความรู้ใดเป็นไปเพื่อความดับทุกข์แล้ว ก็เรียกว่าวิชชาได้ โดยเหตุผล ทีนี้เรามาพิจารณาดูกันว่าอวิชชานั้น ไม่ไหวแน่ แต่สิ่งที่เรียกว่าวิชชานั้นเป็นอย่างไร น่าจะสนใจน่าจะ เอาด้วยน่าจะ ติดพันหรือไม่ ถ้าเราดูให้ดีแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น พูด โดยไม่ต้อง กลัวใครจะคัดค้านหรือจะด่าหาว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คืออยากจะพูดแต่ว่า ทั้งสองเกลอนี่ ใช้ไม่ได้ ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไปมีความยึดมั่นถือมั่นเขาแล้ว ใช้ไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น เราจะยึดมั่นในวิชา ไม่ได้ ถ้าไปยึดมั่นในวิชาวิชาก็จะกลายเป็นอวิชชา สำหรับอวิชชานั้นมันก็ปรุงแต่งผลักไสไปในทางที่จะให้เป็นทุกข์ นี่เป็นของแน่นอนและเข้าใจกันอยู่แล้ว ว่าอวิชชานั้นมีแต่จะปรุงแต่งผลักไสให้เป็นไปในทางที่จะเป็นทุกข์ แม้จะปรุงในทางดี ก็ให้เป็นทุกข์อย่างดี เป็นความทุกข์ที่หอมหวนแต่ก็เป็นความทุกข์ นี่คือความไม่ไหว ที่จะ ไปเสน่หากับอวิชชา ที่มามองดูในทางสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิชา มันก็เป็นการปรุงด้วยเหมือนกัน ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นว่า ไม่น่าจะเข้าไปยึดถือด้วยเหมือนกัน วิชาก็ปรุงไปในทางของวิชาให้รู้จริงให้เห็นแจ้ง แม้จะรู้จนถึงขนาดที่ไม่มีตัวกูของกูแล้ว มันก็ยัง ทำให้เกิดความรู้สึก ที่ว่ายังจะต้องทำอะไรอยู่นั่นเอง แม้จะหมดตัณหาอุปาทานแล้ว วิชาก็ยังปรุงให้รู้สึกว่า มีหน้าที่ที่จะต้องทำ เมื่อเป็นดังเมื่อเป็นดังนี้ เลิกมันเสียเถอะ ทั้งวิชาและทั้งอวิชชา หันหน้าไปหาสิ่งที่เรียกว่าความว่างกันเห็นจะดีกว่า เพราะว่าแม้แต่พระพุทธองค์ ก็ยังทรงอยู่ด้วยสุญญตาวิหาร คือความรู้สึก ว่าง ไม่มีอะไรเป็นที่เกาะเกี่ยวยึดมั่น อยู่ตลอดเวลา นั้นเราไม่สนใจกับเรื่องวิชาซึ่งเป็นเพียงยานพาหนะ เหมือนพ่วงแพ เมื่อถึงฝั่ง ที่ปรารถนาแล้ว ก็ไม่ควรจะแบกเรือเอาไปด้วย ควรจะขึ้นฝั่ง เป็นอิสระ ความเป็นอิสระนั่นแหละคือความว่าง ไม่มาพัวพันอยู่กับวิชาหรืออวิชชาอีกต่อไป ทีนี้ปัญหาอาจจะมี ขึ้นมาเป็นข้อยกเว้นอย่างอื่นก็ได้ตรงที่การบัญญัติความหมายของคำว่าวิชา ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีคำสอนในลัทธินิกาย อื่นของพุทธศาสนา บัญญัติให้วิชา เป็นความว่างไปเสียก็มี ไปเสียเองก็มี หรือว่าทุกสิ่งเป็นความว่างไปเสียก็มี สำหรับเราในที่นี้ถือว่าวิชาเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับให้พบกับความว่าง เมื่อพบกับความว่างแล้ว ความจำเป็นที่ต้องอาศัยวิชาก็หมดไปด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเราจึงไม่ยึดมั่นถือมั่น ทั้ง อวิชชาและทั้งวิชา แต่เดี๋ยวนี้ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่า พุทธบริษัท ส่วนใหญ่ยังยึดมั่น ในสิ่งที่เรียกว่าวิชา เช่นเดียวกับยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าความดีหรือกุศลหรือมหากุศลเป็นต้น เรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะคน เฉพาะจิตใจของคนดังนั้นมันจึง อธิบายกันยาก หรือพิสูจน์กันยาก ยากที่ทำให้คนมองเห็น ความไม่น่ายึดมั่นถือมั่น ของสิ่งที่เรียกว่าวิชาหรือความดีหรือกุศลหรือมหากุศล แต่ถ้าว่า คนเหล่านั้นยังมีความซื่อตรง สุจริต ต่อการประพฤติปฏิบัติของตนเอง พยายามทำไป ตามกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง ไม่เอาอวิชชาปาทานของตนมาเป็นเครื่องกีดกันเสียแล้ว เขาก็จะมองเห็นความไม่น่ายึดมั่นถือมั่น ในทุกๆสิ่ง ได้โดยไม่ต้องสงสัยเลย แล้วก็จะเลิกไม่เกี่ยวข้อง ทั้งอวิชชาและทั้งวิชา แล้วก็จะเป็นการง่ายที่จะเข้ามาสู่ความว่าง หรือที่เรียกว่านิพพาน